สวัสดีครับ พบกับช่อง Tom review เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีส่งงานสตีเว่น2ตัวนะครับ อันนี้ของคุณปุยนะครับ 24 เดือน 6 68 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ของคุณฟิล์มนะครับ 24 เดือน 6 68 ID Line tom.review นะครับ หลังทอมมีจุดนะครับ รีวิวเติมมี S ข้างหลังด้วยนะครับ ไม่งั้นหาไม่เจอนะครับ ก็สตีเว่นนะครับ ของใหม่มือหนึ่ง เป็นเบอร์2นะครับ พันท้ายเป็นไม้แท้ เป็นงานจากอินโดนีเซียนะครับ ตัวนี้ของคุณปุยนะครับ มาคาบกาวนะครับ ไม่ใช่ตำหนินะครับเอาผ้าชุบน้ำเช็ดก็ออกนะครับ แกะกระดาษออกก่อน แกะ number ออกก่อน แล้วก็ผ้าชุบน้ำเช็ดก็ออกครับ นี่ของคุณฟิล์มครับ เหมือนกันครับผม สตีเว่นเบอร์2ของใหม่มือหนึ่งครับ พันท้ายเป็นไม้แท้เหมือนกัน เป็นงานจากอินโดนีเซียเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ตำหนินะครับ ดูใกล้ๆก็ มันเป็นคราบกาวนะครับ แกะกระดาษออกกับผ้าชุบน้ำเช็ดก็ออกนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ